สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมาสอนแต่งบ้านในเกม Avatar World นะคะ ซึ่งเป็น อี พี ที่หนึ่งเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่จะมาสอนสร้างบ้านอันนี้ เพราะพี่เพิ่งโหลดมานะคะ แล้วก็พี่เพิ่งอัปเดต ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ พี่เพิ่งเอ่อรีเซ็ตไปด้วยนะคะ เพราะจากที่แล้วเนี่ย ที่พี่สอนหา เอ่อ พวกชุดสวยๆนะคะ ก็พี่ก็ได้ รีเซ็ตนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่จะมาทำคลิปนั่นเอง ไปดูกันเลยนะคะ มาแล้ว อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าน้องๆไม่มีไอเดียการกดขึ้นบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าน้องๆโหลดเกม Avatar World มาแล้วเนี่ย จะเป็นบ้านแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าน้องๆยังไม่เติมเกมน้องๆจะไม่รู้เลยค่ะ ว่าถ้าน้องๆมีเกม Avatar World อ่ะ มันจะมีชั้นฟรีให้น้องๆค่ะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ย มันจะ เอ่อ ไม่ฟรี เอ้ย ฟรีค่ะ มันจะฟรีบางส่วนและอีกบางส่วนนะคะ มันจะไม่ฟรีค่ะ ซึ่งชั้นบนเนี่ย มันจะไม่ฟรีนะคะ แต่มันจะเป็น บั๊ก เป็นบั๊กของเกม Avatar World ค่ะ ซึ่ง จากคลิปของพี่โพนี่นะคะ ที่เขาเคยรีวิวไปแล้วเนี่ย เอ่อ สถานที่ชั้นสามตรงนี้เนี่ย จะหายไปใช่ไหมคะ แต่พี่ดูจากที่ดูคลิปพี่โพนี่มาแล้วเนี่ย สักพักเนี่ยก็ไม่หายเลยค่ะ พี่ก็เลยตัดสินใจให้เป็นชั้นสามนะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็เลยจะมาแต่งบ้านนะคะ เริ่มจากชั้นแรกกันเลยค่ะ เออ แล้วก็รวมของตกแต่งด้วยนะคะว่าหามาจากไหน นะคะ นี่ จากนั้นนะคะ ตรงห้องนี้นะคะ ห้องนี้ นี่ เราก็จะใช้เป็นพรมอันนี้นะคะ มาเอามาวางแล้วก็เป็นอันนี้นะคะ สำหรับใครที่ใช้เหมือน แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นสี ขาวนะคะ แบบนี้เลย ส่วนชั้นผนังตรงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูแบบนี้ ส่วนพื้นด้านล่างนะคะ ปรับ เอ้ย ผิด ส่วนพื้นด้านล่างนะคะ ปรับเปลี่ยนให้เป็นสีม่วง ม่วงนี่นะคะ นี่ก็จะได้เป็นพื้นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบจะใช้เป็น อุ๊ย อีกแล้ว จะใช้เป็นพื้นอันนี้ก็ได้นะคะหรือใช้เป็นพื้นพวกเนี้ย สำหรับพี่ไม่ค่อยชอบแบบพื้นแบบนั้นนะคะ พี่ก็เลยจะใช้เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนผนังตรงไม้อันนี้นะคะ พี่ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีออกชมพูชมพูนะ แบบนี้เลย สวยสุดๆ จากนั้นนะคะ พี่ก็จะใช้เป็นต้นไม้อันนี้นะคะ เอามาวางให้ดูสวยๆนะ ตรงนี้เนี่ยน้องๆอาจจะเห็นว่าของเยอะมากๆ ก็ให้หยิบสองอันนี้มานะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ นี่แหละ เสร็จแล้ว หรือไม่น้องๆจะ ถ้าไม่ชอบก็มาวางไว้ตรงนี้ได้นะคะ เป็นที่วางรองเท้าค่ะ จากนั้นนะคะ ให้น้องๆเนี่ย เลื่อนมาข้างในนะคะ แล้วหยิบอันนี้มาค่ะ พร้อมกับกรอบรูปด้วยนะคะ กรอบรูปให้เอามาวางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเป็นชั้นแมวสำหรับคนที่เลี้ยงแมวในบ้านนะคะ แต่สำหรับพี่ก็เลี้ยงนะคะ หรือว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือชั้นอะไร ก็พี่มองเป็นชั้นแมวแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันปีนป่ายได้เนาะ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นตาของห้องนี้บ้างแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ พี่แนะนำนะคะว่าให้เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อจะได้เข้านะ สวยๆไปเลย จากนั้นให้เอาอันนี้มาวางนะคะ ซึ่งเป็นห้องเลี้ยงสัตว์นะคะ พี่คิดว่าน้องๆน่าจะชอบห้อง น้องๆน่าจะเลี้ยงสัตว์อย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้น พี่จะหา พี่จะใช้ห้องนี้เป็นห้องเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งหยิบอันนี้มาค่ะ หยิบตามได้เลยนะ แล้วเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีม่วงแบบนี้ ส่วนอันที่สองเป็นเป็นสีน้ำเงิน เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ สีเหลืองค่ะ แล้วก็อันต่อไปก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะ ส่วนอันต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนี่ค่ะ อันต่อไปนะคะ ถ้าน้องๆไม่ได้กดสีนี้อยู่นะคะ ถ้าน้องๆกดสีนี้อยู่นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นสีขาวอันนี้นะคะ สีนี้นี่ ให้เปลี่ยนเป็นสีขาวอันนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ห้องสัตว์ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ว่าจะมีอะไรอีก จากนั้นนะคะ ถือว่าเป็นห้องสัตว์ใช่ไหม เราก็จะ เอาอันนี้มาค่ะ เป็นที่วางของนะ เป็นรูปสัตว์ด้วย พี่เอา ของที่เกี่ยวกับสัตว์มานะ ซึ่งจากห้องนี้เนี่ยพี่ก็คิดว่ามันดีเลยนะคะ ซึ่งรวมกับให้เจ้าของเข้ามานั่งเล่นกับสัตว์ได้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอตอนเอาของมาตกแต่งนะ ก็จะมีเป็นคอนโดแมวมาให้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ตรงนี้ เราก็จะเก็บเอาไว้ใช้ในชั้นสามนะคะ ซึ่งมันก็จะไว้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า อันนี้พี่ไม่ใช้ตรงนี้นะคะ เพราะอันนี้พี่จะเก็บไปไว้ใช้ในชั้นสาม นะคะ ส่วนของที่เหลือนะคะ มาเลย อันนี้เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เปลี่ยนสีให้เป็นสีม่วงๆค่ะ แต่ถ้าใครชอบสีอื่นก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนกระจกพี่จะเปลี่ยนให้เป็นสีออกชมพูชมพูค่ะ แบบนี้เลย สวยเลย จากนั้นนะคะ เอาพรมมาวาง วางไว้ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะ ส่วนอันนี้นะคะเราไม่ได้ใช้นะจะเก็บเอาไว้ไว้ใช้ในชั้นสามเนาะ โอ้ จากนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นพรมเอาไว้วางนะคะ สวยๆ นี่ส่วนอันนี้พี่ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ให้ข้างนอกเป็นสีเดียวกับอันนี้นะคะ นี่นี่นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะพี่ก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพู เสร็จแล้ว นี่ ส่วนพื้นหลังนะคะ พี่ก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีนี้เลย สวยสุดๆ ส่วนตรงนี้พี่ก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีนี้นะ อือหือ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครไม่ค่อยถูกใจนะคะ ก็สามารถเอาไปปรับแต่งกับรวมกับไอเดียของพี่ได้นะคะ เผื่อจะสวยมากยิ่งขึ้น แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าถูกใจหรือเปล่า ส่วนตรงบันไดตรงนี้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนไปตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ส่วนตรงบันไดนี้นะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะ อันที่สามนะคะ สีม่วงเหมือนกัน เอ้ย สีชมพูดีกว่านะคะ อันที่สี่ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้ว แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นไงคะ คร่าวๆ สวยหรือเปล่า มาดูโซนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยพี่จะเปลี่ยนเป็นพื้นหลังแบบ นี้นั่นเอง นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็จะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แกะอันนี้ออกมา ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเปิดแล้วอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยจะกระดิกปีกได้นะคะ ไปดูกันเลย ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะคะ อันนี้สามารถติดแล้วก็ลอยได้นะคะ อันนี้พี่จะไม่ใช้นะคะ พี่จะเอาไปใช้ในชั้นสาม แล้วก็อันนี้เหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้มันเป็นของของเด็กใช่ไหม พี่ก็จะไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่มีเด็กเนาะ ส่วนเก้าอี้พวกนี้เนี่ย พี่แนะนำให้ใช้เป็นรูปกระต่ายนะคะ จะเป็นกระต่ายกี่อันดี ก็พี่เอาหมดเลยแล้วกันนะคะ เอามาวางจัดเรียงตามพี่เลยนะ ส่วนโต๊ะนะคะ พี่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแบบนี้ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวสุดค่ะ ส่วนพื้นหลังตรงนี้แนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ แบบแคร์เรื่องความแบบเหมือนกันนะคะ น้องๆก็เปลี่ยนให้เป็นหัวใจเหมือนตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้พี่จะใช้เป็นที่วางรถเข็นนะ ไปดูกันเลย ส่วนไฟตรงนี้พี่ก็จะเปิดนะคะ แล้วก็เอาที่วางของมาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้พี่ก็จะใช้เป็นสีออก นี่เลย นะคะ เป็น เหมือนกันเลย แบบนี้เลย อ่า หลังจากเปลี่ยนสี ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ นี่อันนี้เราจะไม่ได้ใช้นะคะ เราจะเก็บเอาไว้ใช้ในชั้นสาม อันนี้ก็ไม่น่าได้ใช้ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเอาออกไปเลยไม่น่าได้ใช้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ด้วยค่ะ ไม่น่าได้ใช้ในบ้านหลังนี้เนาะ เอาไป เอาไป อันนี้นะคะ ถ้าน้องๆกลัวว่าของตกแต่งมันจะเยอะจนเกินไป จะทำให้ดูบ้านไม่สวย ก็เอาออกได้นะคะ สำหรับพี่คิดว่าแบบ ต่อไปนะคะ แบบนี้เลย จัดบ้าน ส่วนตรงนี้นะคะ พี่จะเว้นไว้สำหรับตู้เย็นของเรา พระเอก อ่า พูดถึงตู้เย็นแล้วเนี่ย ก็หิวเลยนะคะ เป็นเหมือนกันไหม เวลาเรา เห็นตู้เย็นทีไรเราจะชอบเข้าไปเปิด แบบอยากรู้ไงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง นะคะ อันนี้นะคะ เราก็น่าจะเก็บเอาไปใช้ในชั้นสามเนาะ เก็บเข้าไปเลย อันนี้ด้วย อันนี้เราไม่แน่น่าได้เปลี่ยนสีหรอกค่ะ เพราะสีมันเข้ากันแล้วเนาะ ส่วนอันนี้พรมน่ารักนะคะ ก็จะเก็บไปใช้ในชั้นสาม ไข่ดาวก็ด้วย อันนี้ก็น่าได้ใช้อยู่นะคะ นี่สำหรับห้องครัวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราใส่ของแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้โล่งแบบนี้ก็ได้นะ เป็นไง บ้าน เอ้ยไม่ใช่บ้าน บ้านคร่าวๆ สวยหรือเปล่า อย่าลืมเปิดไฟกันก่อนนะ สวยสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่ชั้นสองนะคะ ชั้นสองจะมีทั้งหมดสองห้องนะคะ ก็คือห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนค่ะ ห้องบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องนอนห้องเดียว ไปดูกันเลย อ่า เราจะแกะออกมานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีเตียงนะคะ ให้ข้างล่างเป็นสีชมพู อันนี้ก็ชมพู ส่วนอันนี้นะคะ ให้ชมพูเหมือนกัน นะคะ จากนั้นก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็จะเอาพรมอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ ให้สวยๆไปเลย ส่วนอันนี้ก็ด้วยนะคะ เป็นที่เก็บของ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ วางไว้ตรงนี้นะ ส่วนอันนี้พี่จะเก็บไปเป็น ห้อง ห้องชั้นบนสุดนะคะ ก็คือชั้นสามนั่นเอง อันนี้พี่จะใช้มาเป็นไฟในห้องน้ำนะ ส่วนอันนี้พี่จะเปลี่ยนให้เป็นสีขาวสุดค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ จากนั้นนะคะ พี่ก็จะใช้เป็นกระจกอันนี้นะคะ อันนี้ไม่น่าได้ใช้ค่ะ น่าจะเก็บไปไว้ใช้ในชั้นสามเนาะ อ่า เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ อันนี้ก็ น่าจะได้ใช้อยู่นะ จะเก็บมาไว้ใช้ในตรงนี้นะ เฮ้ย พี่เอานี้ออกดีกว่า เผื่อว่ามันจะไม่โล่งนะคะ เอ้ย เผื่อว่ามันจะ ดูแบบอึดอัดเกินไป ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็เอามาวางไว้ได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครที่แบบ ไม่ ไม่เอาอ่ะ ก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ อันนี้พี่ก็จะเก็บไปในใช้ในชั้นสามนะคะ อันนี้พี่ก็จะเป็นกระจก ช่วยส่องหน่อย อันนี้พี่ไม่ใช้ อันนี้พี่ก็จะเอามาดึงออกมาเลยนะคะ ไว้ดูเวลานะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เอาอันนี้มาไว้ค่ะ เผื่อว่า หันแบบหันได้สองแบบเนาะ อันนี้พี่ก็จะเก็บไปใช้ในชั้นสาม โอ้โห พรมเยอะมากเลยบ้านหลังนี้เนี่ย พี่รู้สึกว่า บ้านพี่จะ เต็มไปด้วยพรมแล้วนะคะ อันนี้ที่นั่งสำหรับเด็กค่ะ สำหรับบ้านไหนที่อยากมีเด็กเนาะ นี่เป็นไง สำหรับห้องคร่าวๆของห้องนอนของเราเนาะ เปิดไฟก่อน ก็จะประมาณนี้นะ มาดูห้องน้ำกันนะคะ เปิดเลย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห้องน้ำอันนี้ไม่น่าได้ใช้ในบ้านหลังนี้ นะคะ เอาออกไปเลย ออกไป ออกไปสิ โอ้ เอาอันนี้มาเป็นกระจกนะคะ ไม่ต้องชิดจนเกินไปนะ เอาอันนี้ไปไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เอาไป ไม่น่าได้ใช้ในบ้านหลังนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ไม่น่าได้ใช้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ที่เก็บของเยอะมาก โอ้โห ไม่น่าได้ใช้หลายอย่างเลย อันนี้พี่ก็จะเปลี่ยนได้เป็นสีเขียวนะ อันนี้นะคะ พี่ก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวแบบนี้เลย เอ้ย เขียวเขียวเขียวไม่ใช่เขียว นะคะ ให้เข้ากันเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาที่วางไว้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้พี่ก็จะเป็น แบบเหมือนฟองสบู่ในห้องน้ำนะคะ พี่ก็จะไว้แบบนี้นะ สำหรับใครที่ แบบ อยากให้น้องน้ำมีความสวยงามนะคะ ก็สามารถเอาที่ปรับอุณหภูมิแบบนี้มาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นเหมือนน้ำหอมนะคะ แต่สำหรับใครที่จะใช้เป็นยากันยุงก็ได้นะ อันนี้พี่ก็จะวางไว้ตรงนี้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็ จะแบบเอามาไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ สวยดี อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับห้องน้ำ ส่วนอันนี้พี่จะไม่ใช้ค่ะ หรือว่าใช้ดี ใช้ดีกว่านะคะ เผื่อว่าไม่สวย แบบนี้แหละ แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ไปดูชั้นสาม ชั้นแห่งความลุ้นค่ะ เก็บกัน ไปดูชั้นสามกันนะคะ ชั้นแห่งความลุ้น เดี๋ยวขอจัดชั้นสองสักครู่นะคะ อันนี้คล้ายๆคอมพิวเตอร์เลยแต่ไม่ใช่ ว้าว เสร็จแล้ว นั่นนะคะ ไปดูชั้นสามกันเลย ชั้นสามนั่นจะสวยน่าดูเลยนะคะเนี่ย เออ สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวชั้นสามเนี่ย พี่จะมาต่อ อี พี หน้าให้นะคะสำหรับ อี พี นี้ อี พี หนึ่ง ขอจบและลากันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี สองนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวรอดูกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ